โครงการหมวกกันน็อก โครงการเปลหามผู้บาดเจ็บจาก อุบัติเหตุ และโครงการ ที่จอดรถ เอ่อ เต็นท์จะเรียกให้ผมเรียกเต็นท์แล้วกันนะครับไม่รู้เรียกอะไรจำไม่ได้นะ โครงการที่จอดรถของวินมอเตอร์ไซค์เป็นต้น ซึ่งความริเริ่มเหล่านี้นะครับเป็นประโยชน์ต่อบริษัท ประกันภัยส่วนรวมทั้งสิ้น เพราะจะช่วยลด ความบาดเจ็บ ช่วยลดความเสียหาย ในขณะเดียวกันก็เป็นประโยชน์ต่อสังคม อันนี้ประเด็นข้อที่สอง ที่ผมเสียดายคุณสมพร ประเด็นข้อที่สาม ในส่วนของความสัมพันธ์กับลูกน้อง คุณสมพรนี่เป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี เป็นคนที่ไม่เคยใช้อารมณ์ในที่ทำงานเท่าที่ผมสังเกต ที่ผมพูดเช่นนี้ก็เพราะว่า ทุกครั้งที่ผมก็มาในบริษัท ผมจะเห็นว่าเห็นพนักงานทุกคน ทำงานด้วยความร่าเริงยิ้มแย้มแจ่มใส ผิดกับบริษัทบางแห่งที่ผมเองเคยไปเห็นมา อันนี้ก็ต้องชมเชยคุณสมพร ที่เป็นคนเอาใจใส่ลูกน้องติดตามผลงานของลูกน้อง หากมีอะไรที่จะต้องให้คำช่วยเหลือแนะนำ คุณสมพรก็ยินดีให้ตลอด นั่นประเด็นข้อที่สามประเด็นข้อที่สี่ซึ่งผมเห็นว่า เป็นความสำเร็จของคุณสมพรค่อนข้างสูง ก็คือ สามารถทำให้บริษัทสมาชิก ซึ่งมีหลายสิบบริษัท เข้าใจถึงวัตถุประสงค์เป้าหมายของบริษัท จนทำให้บริษัทสมาชิกให้ความร่วมมือกับพวกเรามาตลอด อันนี้แหละครับคือความสำเร็จ ที่ผู้บริหารระดับสูงของทุกองค์กร จะต้องมี ผมถึงไม่แปลกใจเลยนะครับ ที่คุณสมพรมาบอกผมว่า บริษัททิพยประกันภัยเนี่ยอยากจะให้ท่านกลับไปช่วยงานที่นั่นหน่อย ท่านจากบริษัทนั้นมาเนี่ยได้นานพอสมควรแล้วเป็นเวลาเกือบสิบปี นี่คือความเสียดายที่ผมมีกับคุณสมพรมีต่อที่คุณสมพรจากไป ส่วนความยินดีนั้นผมก็จะพูดจริงๆเลยว่า ผมเข้าใจ เมื่อคุณสมพรมาพูดกับผม ผมทราบทันทีว่า ไปเพื่อความเจริญก้าวหน้าในชีวิตการงาน ผมถึงไม่ได้คัดค้าน และผมก็บอกคุณสมพรด้วยว่า ยินดียินดีด้วยนะ แต่อย่าลืมว่า ว่างๆเมื่อไหร่ก็กลับมาเยี่ยมเราด้วย ผมจึงขอใคร่ขอถือโอกาสนี้ อวยพรให้คุณสมพรอันเป็นที่รักของพวกท่านและผมเองนะครับ จงประสบแต่ความสำเร็จ ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตการงาน มีอะไรที่บริษัทกลางเราช่วย ให้ความสำเร็จของคุณสมพรรู้เรื่องไปได้เร็วขึ้น เรายินดีที่จะให้ความร่วมมือ โชคดีนะครับ
คุณ สมพรสืบถวิลกุล ทำงานอยู่กับผมเนี่ยมานาน ตั้งแต่สมัยผม ดูแลกระทรวงพาณิชย์ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นี้ก็ได้ตั้งบริษัทกลาง คุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ ถ้านับถึงเวลาปัจจุบันนี้ก็ เกือบ สิบสาม ปี ผลงานของคุณสมพรนั้น ตั้งแต่เริ่มต้นทำงานด้วยกัน เราตั้งบริษัทกลางที่มีสาขาเนี่ยทั่วประเทศ ทุกจังหวัด มีมากกว่าบริษัทประกันภัยหลายๆบริษัทที่ยังไม่มีทั่วถึง คุณสมพรนั้นได้บริหารบริษัทกลาง ซึ่งบริษัทกลางนั้น บริษัทประกันวินาศภัยทั้งหมดเป็นผู้ถือหุ้น เพราะฉะนั้นกิจกรรมที่ทำอยู่คือ บริการ ประชาชนผู้ประสบภัยจากรถไม่ว่าจะ นั่งรถโดยสารหรือว่าเดินข้ามถนนหรืออะไรต่างๆก็ดี การบริหารงานนั้น คุณสมพรได้รับผิดชอบและขยายงานและก็เป็นที่ยอมรับของทุกๆคน ที่ น่า สรรเสริญเป็นอย่างยิ่งก็คือการแก้ปัญหาที่บริษัท ประกันวินาศภัยนั้น บางบริษัทเนี่ยไม่สามารถที่จะประกัน รถยนต์ แต่บริษัทกลางนี้ก็ได้บริหาร รถมอเตอร์ไซค์นะครับก็ได้บริหารให้ประกัน รถมอเตอร์ไซค์เนี่ย ได้แก้ปัญหาได้แล้วก็ไม่ขาดทุน เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า คุณสมพรนะครับที่ ได้รับ งานใหม่คือเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัททิพยประกันภัย ผมเชื่อว่าความสามารถประสบการณ์ที่คุณสมพรมีอยู่ และได้ทำนั้นผม มีความเชื่อมั่นว่าจะบริหาร บริษัททิพยประกันภัย ได้ดีเหมือนกับบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ ครับที่ ผมเชื่อมั่นนะครับว่าคุณสมพรนั้น ไปรับหน้าที่ใหม่คือกรรมการผู้จัดการบริษัททิพยประกันภัย ซึ่งประสบการณ์ความรู้ความสามารถที่เขา ได้ ทำมา แม้กระทั่งที่ผมเอง นะครับเมื่อมาอยู่ กระทรวงแรงงาน แต่คุณสมพรนั้นเขามี ความคิด ที่จะบริหาร งานที่บริษัทกลาง นะครับให้สามารถ ไป สนับสนุน การประกันเกี่ยวกับ รถมอเตอร์ไซค์ ให้มีความปลอดภัยมากให้ประสบอุบัติเหตุน้อยลง การดำเนินการของคุณสมพรนั้นมีความริเริ่ม ที่จะทำ อย่างไรให้บริษัท ให้ผู้ใช้มอเตอร์ไซค์มี ประสบอุบัติเหตุน้อยที่สุด ก็โดยมีการร่วมมือเซ็น เอ็ม โอ ยู ตกลงกับกระทรวง แรงงาน โดยให้ กรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับเป็นผู้ที่ อบรม ผู้ใช้มอเตอร์ไซค์ ใช้แบบไหนที่ปลอดภัย และมีระบบ การ รับผิดชอบของผู้ที่ ประกอบอาชีพมอเตอร์ไซค์รับจ้าง อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ คุณสมพรนั้น ได้คิดริเริ่มที่จะไปเกี่ยวข้องกับทุกๆงาน ผมเชื่อว่าประสบการณ์จากที่คุณสมพรได้ทำกับบริษัทกลาง และได้หลายเรื่องจนกระทั่งเป็นที่ยอมรับ ผู้ถือหุ้น บริษัทกลางนี่ คือโดยบริษัทประกันวินาศภัยทั้งหมดจะเป็นผู้ถือหุ้น เป็นที่ยอมรับแล้วก็ไม่มีการเปลี่ยน กรรมการผู้จัดการ เพราะนั้นเมื่อประสบการณ์ที่คุณสมพร ได้ทำมาทั้งหมดแล้วเป็นที่ยอมรับ อันนี้ก็คงจะเป็นจุดหนึ่งที่ คุณสมพรนั้นจะไปใช้ความรู้ความสามารถจากประสบการณ์ ที่จะบริหารบริษัททิพยประกันภัย นะครับให้มีความ เจริญมั่นคง แล้วก็เป็น ที่บริการประชาชน สมเจตนาของคณะกรรมการผู้บริหารนะครับที่ได้ ให้คุณสมพรนั้นเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัททิพยประกันภัย
ตลอดเวลาสิบกว่าปีจนถึงวันนี้เรามีนายที่คอยเดินทักทายพวกเราทีละโต๊ะทีละโต๊ะในบรรยากาศของงานสัมมนาแบบนี้เป็นประจำทุกๆปีปีหน้าถึงแม้ว่าจะไม่มีผู้ชายคนนั้นมาทำแบบนี้มาคอยร้องเพลงในตอนจบงานร่วมกันด้วยสิ่งต่างๆที่ท่านสร้างขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายกระบวนการ ภารกิจต่างๆ พวกเราจะผลักดันและขับเคลื่อนให้บริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถเป็นสัญลักษณ์ของพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ และเป็นศูนย์กลางสนับสนุนกิจการด้านประกันวินาศภัยครบวงจรด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่ทันสมัยในระดับมาตรฐานสากลให้ได้